สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็จะมาให้น้องพารวยจับตัวเลขให้นะคะ งวดประจำวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็สามารถตามได้นะคะถ้าไม่ชอบก็ชมเพื่อความบันเทิงก็ได้นะคะ แอดก็ได้นำหมายเลขศูนย์ถึงหมายเลขเก้าใส่เข้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวจะนำเข้าไปให้ น้องพารวยจับนะคะ อ่ะพารวยเลือก สิบหกตุลาหวยออกอะไรเร็ว ขอสามตัว พารวย เลือกเร็ว ชอบตัวไหนเลือกเลยสิบหกตุลาหวยออกอะไร ได้มาแล้วนะคะสีเขียวนะคะ เดี๋ยวมารอชมตัวเลขกันนะคะว่าน้องพารวยจับได้หมายเลขอะไรนะคะ หมายเลขแรกที่น้องพารวยจับให้คือหมายเลขสองนะคะ แอดก็จะนำหมายเลขใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิมนะคะ เอารวยเลือกตัวที่สอง พารวย ขออีกสองตัวเร็วเออเร็วมากขอบคุณครับ เดี๋ยวมารอชมตัวที่สองนะคะว่าน้องพารวยจะจับหมายเลขตัวไหนให้นะคะ เขาจับให้ไหมอ้วน หมายเลขตัวที่สองคือหมายเลขหนึ่งนะคะ หมายเลขตัวแรกได้หมายเลขสอง อ้วนขยำตัวเลขก่อนนะค่อยเอาเข้าไป ขยำเยอะๆนั่นละ พอแล้ว เอาพารวยมาเลือกตัวที่สามเร็ว เอาเลือกเร็ว โอเค ขอบคุณครับ เดี๋ยวมารอชมตัวเลขตัวที่สามไปพร้อมกันนะคะ ว่าน้องพารวยจะจับเลขตัวไหนให้นะคะหมายเลขตัวที่สามก็ได้แก่หมายเลขแปดนะคะ ต่อมานะคะแอดก็ขอสรุปตัวเลขนะคะสำหรับตัวเลขก็มีตามนี้นะคะ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ถ้าถูกใจก็ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีตลอดปีและตลอดไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ